เธอต้องเป็นคนมีศีลบริสุทธินะอย่าลีกรรมบท1สิบมันควบคุมใจของเธอได้ดีด้วยนันคนที่จะมีความเข้าถึงสังโยชน์ได้จึงต้องเป็นบุคคลที่สำรวมกายวาจาใจอยู่ในกรรมบท1สิบได้ดีเอาอันนี้เป็นหลักถ้าหลักอันนี้ของเธอเดินได้แล้วก็เรื่องอื่นง่ายเลยมันเดินต่อไปได้สบายมันไม่ยากแล้นะกรรมบท1สิบนะ สํารวมระวังเอาไว้ว่าถ้าเราทำไม่ได้นิพพานก็ยากสำหรับเราเพราะเราจะไม่เข้าใจคาว่าสาังโยชน์อย่างละเอียดทีท่วนแต่ถ้าการรบบสิบระคุมได้ในเวลานี้เอาเฉพาะเวลานี้นะเวลาหน้ามันไม่แน่มันคุมได้ไม่ได้เราไม่รู้นะเอาตอนนี้เ้าเรียกว่าเรารักษาสิ่งเฉพาะ เวลาปัจจุบันอารมณ์อดีตช่างมันมันอาจจะไม่ดีไม่ได้เรื่องไม่ได้แล้วมันจะพลาดไปต่อตามนึกถึงก่อนหน้านี้นะถึงจะบกคร่องยังไงจะเผอยังไงจะพลาดยังไงช่างมันไม่จะไปตามคิดข้างหน้าไม่รู้ว่ามันจะพร่องหรือไม่พร่องมันจะดีไม่ดียังไงเราไม่ทราบแต่ตอนเนี้ยเราต้องทําให้ดีตอนนี้เราไม่ทําไม่ละเมิด เอาตอนนี้กันแล้วกันพอตอนนี้มาได้แล้วจิตก็สงบตอนนี้จิตสงบตอนนี้แล้วก็คิดพิจารณาตอนนี้เลยถึงพร้อมไหมเอาถึงพร้อมได้ศิลสมาธิและปัญญาเป็นมรรคาปฏิบัติที่ทําให้เจอถึงผลคือเป็นพระอริยะบุคคลพนะพภทธศาสนาที่ได้เพราะเอาแค่ปัจจุบันจะไม่ไต้องไปกังวลในอนาคตว่จะทรงตัวหรือเปล่า ไม่ต้องคิดครั้งก่อนหน้านั้นมันจะเป็นยังไงเอาตอนนี้ตอนนี้การมาบทสิบของเราดีไหมเอ้ยเราไม่ฆ่าสัตว์แต่ชีวิตใช่ไหมไม่ทำเราไม่โกหกมดเท็ดนะําไม่ไม่มีการามที่สนใจในการที่จะไปยื้อแย่งรักของใครไม่เอาแล้วพอแล้วฉันอยากตายฉันอยากไปนิพพานมากกว่าฉันไม่พูดว่าจะไม่จริงกับใครเพราะว่ามันก็ทถานั้นแหละพูดจริงกูตายพูดไปจริงกูตาย พูดไม่จริงกูเดือดร้อนทุกทีเถ็บไหมล่ะเออบางเวลาบางทีพูดจริงก็เดือดร้อนก็น,นิ่งดีกว่าสงบแล้วก็สงบใจแล้วนะสงบใจแล้วก็ไม่พูดเรื่องอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เราก็พระก็สบายแล้วตัวลาเราก็ไม่กินใจเรามาอยากได้อะไรของใครจะโกรธเคืองใครเราก็ไม่พยาบาทอาฆาตใครความรู้ที่พระพุทธเจ้าบอกก็เป็นจริงทุกอย่างเรายอมรับนับถือ ตอนนี้เก้าบาทสิบครบแล้วอ่าถูกไหมล่ะ